กลับมาสู่ช่วงเวลาที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะครับ นั่นก็คือช่วงเวลาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความบันเทิง แต่ว่าจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่ในโลกแห่งภาพยนตร์ครับ หลาย ๆ ท่านที่ได้ส่งคำตอบมาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องแดคูล่าตำนานลับโลกไม่รู้ ก็คงจะลุ้นกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี พร้อมกันนั้นก็คงอยากจะทราบนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่ทางรายการจะมาฝากคุณผู้ชมนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร และมีคำถามอะไรที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลกันบ้าง เราไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในช่วงของ MOST VARIETY ครับ ก่อนจะเข้าไปสู่เรื่องราวของภาพยนตร์ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสเกี่ยวกับภาพยนตร์ทางด้านแนวสยองขวัญสั่นประสาทนะครับ หรือว่าเป็นแนวผีๆนั้นกำลังได้รับความนิยมเลยทีเดียว อย่างวันนี้ก็จะต้องเฉลยกันก่อนนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องแดคูล่าตำนานลับโลกไม่รู้นั้นคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือการที่ถูกแดคูล่ากัดนั่นเองนะครับและมีผู้โชคดีอยู่ 2 ท่านดังต่อไปนี้ครับคุณธัญกรมนะครับ 082779 MOST NEWS จากจังหวัดสุรินทร์ และท่านที่ 2 ก็คือคุณชายารินนะครับ 085383 MOST NEWS จากกรุงเทพมหานคร ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนี้ที่ได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์ และบัตรโยนโบลิ่งจากทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ และขอขอบคุณทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ด้วยครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังถัดจากนี้ไปเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยนะครับ ที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชอบหนังในแนวนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับผีผีมีความสยดสยอง มีการมีหลอนลักษณะแบบนี้จะทำให้หลายๆคนนั้นตื่นเต้นฮะเวลาไปชมภาพยนตร์ ส่วนใหญ่แล้วมักจะไปกัน2คนนะฮะหรือว่าจะชวนเพื่อนกันไปเยอะๆ เพราะว่าเวลาดูหนังผีแล้วดูคนเดียวไม่สนุกครับ อาจจะต้องดูกันหลายๆคนหน่อย แล้วถ้าหากว่าเป็นหนังผีที่หลายๆคนพอจะดำเนินการหรือว่าเดาได้นะฮะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นแนวไหนอย่างไรนั้น เราน่าที่จะมาศึกษากันนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องชื่อ The Eye Diary คนเห็นผี มันเป็นเรื่องของความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับ พระเอกในเรื่องนี้ก็ชื่อว่าน็อตแล้วนางเอกก็ชื่อว่าปลานะครับ หนุ่มสาวคู่นี้เป็นหนุ่มสาวที่รักกันมากนะครับ แล้วก็ 3 เดือนก่อนหน้านี้นั้น มันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพราะว่าน็อตนั้นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ปลาเป็นคนซ้อนนะครับ เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ปลาเสียชีวิต
เขาจะวนเวียนอยู่
น็อตเองก็เฝ้าโทษตัวเองนะครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ปลาเสียชีวิต เขาอยากจะพบกับปลา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในรูปของมนุษย์ก็ตามแต่นะครับ และจะทำอย่างไร วิธีที่น็อตคิดได้ นั่นก็คือพยายามเข้าไปสู่สิ่งที่อาจจะสื่อสารกับวิญญาณได้ หลายๆคนมองว่าวิญญาณนี่คือพลังงานประเภทหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในมุมของทางด้านวิทยาศาสตร์ มองว่าน่าจะเป็นคลื่นพลังงาน ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นคำถามหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไป ถามว่าแล้วน็อตจะทำอย่างไรถึงจะได้พบกับปลา น็อตตัดสินใจนะครับไปเป็นอาสาสมัครเก็บศพนะฮะของมูลนิธิซึ่ง
อีกนิดเดียว มึงก็จะได้เห็นปลาด้วย
ในเมืองไทยเราก็มีมากมายหลากหลายมูลนิธินะฮะแล้วก็พยายามเก็บของที่ เป็นของของศพนั้นนะครับ เอาไปเพื่อที่คาดหวังว่าน่าจะได้สัมผัสกับดวงวิญญาณอยู่บ้างนะฮะและแน่นอนครับ เวลาที่เขาหยิบจับสิ่งของอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของของปลาไปเขาก็จะได้เห็นนะฮะ ในส่วนของดวงวิญญาณ แต่ว่าคนที่เจอบ่อยๆ มากๆเลยนี่ก็คือเป็นเพื่อนของน็อตนั่นเองนะฮะซึ่งหลายคนบอกว่าท้ายที่สุดก็ทนไม่ไหวแล้ว มีเพียงอยู่เพื่อนอยู่คนหนึ่งนั่นก็คือชื่อว่ามดตะนะฮะก็เป็นเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งที่เข้าใจความรู้สึกของน็อตว่าทำไมถึงอยากจะเจอปลานะครับ ในขณะที่เพื่อนของเขาก็เตือนว่าการทำวิธีการแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะว่าการเห็นวิญญาณนั้นไม่ใช่เรื่องสนุกเลยทีเดียว แต่ก็ห้ามไม่ได้ เพราะว่าคนรักกันนั้นยังไงก็ตามแต่ก็ยิ่งอยากจะเจอกันนะครับน็อตก็เพิ่มระดับความท้าทายในการที่จะเผชิญกับดวงวิญญาณนะครับ และเชื่อไหมครับว่าความตื่นเต้นสยดสยอง หรือว่าต้องมานั่งลุ้นกันว่าท้ายที่สุดน็อตกับปลาจะได้เจอกันหรือไม่ เหตุการณ์ต่างๆ ที่น็อตเผชิญอยู่นั้นล้วนแล้วแต่อยู่ในสายตาของปลาตลอดเวลาทีเดียว เรื่องราวของความรักของหนุ่มสาว เป็นเรื่องที่มีความผูกพันกัน และจะหาวิธีการใด ๆ ที่จะให้เข้าถึงโลกแห่งวิญญาณ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชวนให้ผู้ที่สนใจนะครับ แนวนี้นะฮะลองไปลุ้นกันดูว่าพระเอกจะได้เจอกับนางเอกบนโลกแห่งวิญญาณหรือไม่ และมันจะมีความตื่นเต้นสนุกสนานอย่างไรนะครับ มาเป็นคำถามนะฮะจากภาพยนตร์เรื่อง The Eye Diary คนเห็นผี ถามว่าลักษณะของพลังงานของวิญญาณหรือผีตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ จะคล้ายกับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใด MN1 นะครับ ลักษณะที่คล้ายพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของโทรศัพท์มือถือ MN2 ลักษณะที่คล้ายพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของไมโครเวฟ ยากหรือง่ายครับ ระหว่างโทรศัพท์มือถือกับไมโครเวฟนะครับ MN1 หรือ MN2 มั่นใจว่าคำตอบนั้นถูกส่งมาเลยนะครับ ที่ SMS หมายเลข 4689110 ครั้งละ 3 บาทนะครับ ผู้ที่ตอบถูกและโชคดีนะครับ จะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบว์ลิ่งจากทางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ มีผู้โชคดี 2 ท่านต่อสัปดาห์ ส่งเข้ามามากก็มีโอกาสร่วมลุ้นมากนะครับ เรื่องของความลี้ลับนั้นในวงการวิทยาศาสตร์ยังคงต้องสืบหา พยายามจะหาข้อพิสูจน์นะครับว่าพลังงานที่สัมผัสอยู่นี้นั้น สามารถที่จะสรุปออกมาได้ว่าเป็นอะไร สิ่งบางสิ่งนั้นอาจจะจับต้องไม่ได้ เช่น พลังงานอย่างเรื่องของไมโครเวฟนะฮะ เรื่องของโทรศัพท์มือถือ ซึ่งก็เป็นคลื่นที่อยู่รอบๆตัวเรา อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์แน่นอน แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นวิญญาณ เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งหรือไม่ แล้วก็เป็นเรื่องของคำถามที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นลองส่งเข้ามาร่วมสนุกกันดูนะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากครับ เราก็จะคอยนะฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในสัปดาห์ที่เราเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับเอาละครับพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาติดตามช่วงต่อไปของ Most News สักครู่เดียวครับ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน SMS กับภาพยนตร์เรื่อง The Eye Diary คนเห็นผี ลักษณะพลังงานของวิญญาณ หรือผีทางหลักวิทยาศาสตร์ จะคล้ายกับพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใด พิมพ์ MN1 ลักษณะที่คล้ายพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของโทรศัพท์มือถือ หรือ MN2 ลักษณะที่คล้ายพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของไมโครเวฟ ส่งคำตอบผ่าน SMS เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท โดยผู้ที่ตอบถูกและส่งเข้ามามากที่สุด จะได้รับรางวัลบัตรเข้าชมภาพยนตร์ 2 ที่นั่ง พร้อมบัตรโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 3 รางวัล